สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญอีกครั้งครับ คุณผู้ฟังครับ หากเราเอ่ยถึงชื่อของผู้หญิงในวรรณคดีไทย ที่ถูกตราหน้าว่าเป็นหญิงไม่ดี เชื่อว่าหลายคนคงนึกถึงชื่อวันทองเป็นชื่อแรก ๆ ใช่ไหมครับ แต่ในปัจจุบัน คดีของนางวันทองได้รับการรื้อฟื้น ได้รับการตีความใหม่ จนสังคมเริ่มเข้าใจแล้วว่า เธอคือเหยื่อของสถานการณ์ และผู้หญิงสองใจคนนั้นอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ใครเขาว่า แต่ยังมีชื่อของผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ที่ดูเหมือนว่ายังไม่ได้รับความยุติธรรมเท่าที่ควร และชื่อของเธอยังคงถูกใช้เป็นคำด่าทอที่เจ็บแสบที่สุดสำหรับผู้หญิงไทยมาจนถึงทุกวันนี้ ชื่อนั้นคือ กากีครับ คำว่ากากี หรืออีตัวกากี กลายเป็นสัญลักษณ์ของความมักมาก ความไม่รู้จักพอ และตราบาปของผู้หญิงหลายผัว ที่รุนแรงเสียยิ่งกว่าวันทองหลายเท่าตัวนัก แต่เคยมีใครตั้งคำถามจริงๆไหมครับว่าทำไมราชินีผู้สูงศักดิ์ผู้เพียบพร้อมด้วยรูปสมบัติ ถึงต้องตกอยู่ในวังวนของชายมากหน้าหลายตา อะไรคือจุดเริ่มต้นที่ผลักให้เธอก้าวเดินลงเหวแห่งตัณหา หรือจริงๆ แล้ว เธอไม่ได้เดินลงไปเอง แต่ถูกใครบางคนผลักลงไป วันนี้ Lost Story จะพาคุณไปเปิดสำนวนคดีประวัติศาสตร์ฉบับวรรณคดี ที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมหวนของราคะและหยดน้ำตา กับเรื่องราวของนางกากี รอยมนทิน หรือเหยื่อกามารมณ์ เรามาค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในเรื่องเล่าที่สาบสูญนี้ไปพร้อมกันครับ ก่อนที่เราจะไปตัดสินการกระทำของเธอ ผมอยากพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับตัวตนของนางกากีก่อนครับ สิ่งที่ทำให้นางกากีพิเศษกว่านางในวรรณคดีคนอื่นๆ ไม่ใช่แค่ความงามที่ล่มเมืองได้เท่านั้น แต่คือคุณสมบัติพิเศษที่ติดตัวเธอมา นั่นคือกลิ่นกายครับ ในตำนานเล่าว่า กลิ่นกายของนางกากีนั้น หอมหวนราวกับดอกมณฑาทิพย์หอมเย็น หอมลึก และที่สำคัญคือ ถ้าชายใดได้แตะต้องสัมผัสนางแม้เพียงปลายนิ้ว กลิ่นหอมนั้นจะติดกายชายผู้นั้นไปนานถึง 7 วัน 7 คืนเลยทีเดียว คุณลองจินตนาการดูสิครับ สตรีที่มีรูปโฉมงดงามปานนางฟ้า แถมยังมีกลิ่นกายที่เย้ายวนใจขนาดนี้ ย่อมเป็นที่หมายปองของชายทุกคน และนั่นทำให้ท้าวบรมพรหมทัตกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองพาราณสี ผู้เป็นพระสวามีหวงแหนนางยิ่งกว่าไข่ในหิน พระองค์ไม่ยอมให้ชายใดได้เห็นหน้า หรือแม้แต่จะได้กลิ่นของนางกากีเลยแม้แต่น้อย โดยสั่งให้สร้างปราสาท7ชั้น ขังนางไว้บนยอดปราสาท ปิดกั้นจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง ความรักของท้าวพรหมทัตดูเผินๆเหมือนจะโรแมนติกนะครับ เป็นความรักที่เทิดทูนบูชา แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันคือการกักขังหน่วงเหนี่ยว มันคือการครอบครองที่ปิดโอกาสไม่ให้นางกากีได้เรียนรู้โลกกว้าง หรือมีปฏิสัมพันธ์กับใครเลย ชีวิตของเธอมีเพียงพระสวามีเท่านั้น และคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า การเก็บซ่อนของล้ำค่าไว้ในที่ลับตาคนนี่แหละครับ คือตัวกระตุ้นสัญชาตญาณนักล่าของใครบางคน ให้ยิ่งอยากรู้อยากเห็น และอยากจะครอบครองของสิ่งนั้นมากกว่าการวางไว้ให้เห็นกันโต้งๆเสียอีก และนี่คือจุดเริ่มต้นของหายนะที่กำลังจะมาเยือนโดยที่ไม่มีใครคาดคิดครับ เรื่องราวเข้มข้นขึ้น เมื่อสัญชาตญาณนักล่าที่ผมพูดถึง ไม่ใช่มนุษย์เดินดินธรรมดา แต่เป็นถึงพญาครุฑผู้มีอิทธิฤทธิ์จากวิมานฉิมพลี เรื่องมันเริ่มจากการที่พญาครุฑมักจะแปลงกายเป็นหนุ่มรูปงาม มาเล่นสกาหรือหมากรุกโบราณกับท้าวพรหมทัตอยู่เป็นประจำ ทั้งสองคนสนิทสนมกันมากถึงขั้นเป็นสหายรัก แต่ความลับไม่มีในโลกครับ วันหนึ่งพญาครุฑเกิดสังเกตเห็นความผิดปกติว่าทำไมเพื่อนรักถึงดูรีบเร่งผิดปกติเวลากลับเข้าไปข้างในปราสาท ด้วยความสงสัยพญาครุฑจึงแอบใช้อิทธิฤทธิ์จำแลงกายลอบเข้าไปดู และนั่นเป็นครั้งแรกที่สายตาของพญาครุฑได้ปะทะเข้ากับความงามของนางกากี วินาทีนั้นเอง มิตรภาพระหว่างเพื่อนก็พังทลายลง เหลือเพียงไฟราคะที่ลุกโชน พญาครุฑไม่สนหน้าอินหน้าพรหมตัดสินใจทันทีว่าต้องเอานางมาเป็นของตนให้ได้ ในคืนนั้นเองพญาครุฑได้ร่ายมนต์บันดาลให้เกิดพายุใหญ่ มืดมิดไปทั่วทั้งเมืองพาราณสี ผู้คนต่างตื่นตระหนกตกใจ ท่ามกลางความโกลาหลพญาครุฑบินโฉบลงมาที่หอคำอุ้มเอาร่างของนางกากีแนบกาย แล้วบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า มุ่งหน้าสู่วิมานฉิมพลีทันที ตรงนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังสังเกตดีๆนะครับ การลักพาตัวครั้งนี้ไม่ใช่การฉุดกระชากลากถูแบบโจรผู้ร้าย แต่ในวรรณคดีบรรยายถึงสัมผัสที่นุ่มนวลและมนต์สะกดที่ทำให้นางเคลิบเคลิ้ม การที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เคยเจอโลกภายนอก ต้องมาเจอกับชายหนุ่มรูปงามที่มีอิทธิฤทธิ์เหนือมนุษย์ ในสถานการณ์ที่น่าหวาดกลัวแต่ก็เร้าใจ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า นางสมยอมหรือนางตกอยู่ภายใต้อำนาจที่ไม่อาจขัดขืนกันแน่ และที่วิมานฉิมพลีนั่นเองชะตากรรมของนางกากีก็ได้เปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อหัวใจของท้าวพรหมทัตแทบจะแตกสลายจากการหายตัวไปของนางอันเป็นที่รัก บรรยากาศในวังหลวงเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความเงียบงัน จนกระทั่งมีชายคนหนึ่ง อาสาเข้ามาคลี่คลายปมปริศนานี้ เขาคือ คนธรรพ์ พี่เลี้ยงคนสนิทของกษัตริย์ ผู้มีวิชาอาคมและความเชี่ยวชาญในดนตรี คนธรรพ์อาสาที่จะสืบหาความจริง โดยใช้อุบายที่แยบยลโดยการแปลงกายเป็นตัวไร สัตว์ตัวเล็กจิ๋วเกาะติดไปกับขนปีกของพญาครุฑในวันที่พญาครุฑบินลงมาเล่นสกาตามปกติ แผนการดูเหมือนจะดำเนินไปเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีของกษัตริย์ใช่ไหมครับ แต่เมื่อคนธรรพ์ในร่างตัวไรเดินทางไปถึงวิมานฉิมพลี และได้เห็นนางกากีพำนักอยู่ที่นั่น แผนการกู้ชาติกลับกลายเป็นแผนการกู้กามารมณ์แทน ทันทีที่พญาครุฑออกไปหาอาหาร คนธรรพ์ก็คืนร่างเดิม ปรากฏตัวต่อหน้าหญิงสาวที่กำลังเปลี่ยวเหงาและหวาดกลัว แทนที่จะปลอบประโลมหรือหาทางพานางหนีกลับบ้านเมือง เขากลับใช้ลิ้นที่พลิ้วไหวและเสน่ห์เล่ห์กลว่านล้อมนางกากีจนนางใจอ่อน ตรงนี้แหละครับ คือจุดที่ดำมืดที่สุดของเรื่องราว เพราะคนที่ควรจะเป็นวีรบุรุษขี่ม้าขาว กลับกลายเป็นปีศาจในคราบนักบุญ นางกากีที่เพิ่งจะเสียท่ากับพญาครุฑต้องมาตกเป็นของชายคนที่สองในเวลาไล่เลี่ยกัน โดยที่เธอเองอาจจะสับสนและต้องการที่พึ่งทางใจ แต่หารู้ไม่ว่าที่พึ่งคนนี้ร้ายกาจยิ่งกว่าศัตรูที่จับตัวเธอมาเสียอีก และเมื่อถึงเวลาที่ต้องกลับ คนธรรพ์ก็แปลงร่างเป็นตัวไร เกาะปีกครุฑกลับเมือง ทิ้งให้นางกากีต้องเผชิญชะตากรรมอยู่เบื้องหลัง พร้อมกับความลับที่จะระเบิดออกมาทำลายทุกคนในไม่ช้า ความลับไม่มีในโลกครับ แต่การเปิดโปงความลับในครั้งนี้ ไม่ได้เกิดจากการบอกเล่า 90 ธรรมดา แต่มันคือการเชือดเฉือนด้วยศิลปะที่เจ็บแสบไปถึงขั้วหัวใจ เมื่อคนธรรพ์กลับมาถึงเมืองพาราณสี เขาไม่ได้เดินเข้าไปฟ้องท้าวพรหมทัตตรงๆ ว่าพญาครุฑเป็นคนลักพาตัวนางกากีไป แต่เขารอเวลา รอจนกระทั่งพญาครุฑบินกลับมาเล่นสกากับกษัตริย์อีกครั้ง ในวงสกาที่ดูเหมือนจะเป็นการประลองปัญญาของเพื่อนรัก คนธรรพ์ได้บรรเลงพิณขับกล่อม แต่เนื้อเพลงที่เขาร้องออกมานั้น กลับพรรณนาถึงความงดงามของวิมานฉิมพลี บรรยายถึงรสสัมผัส กลิ่นกายที่หอมหวนของนางกากี และรายละเอียดบนร่างกายของนางที่ไม่มีใครรู้ได้นอกจากคนที่เคยหลับนอนกับนางมาแล้ว ทุกถ้อยคำในบทเพลง เปรียบเสมือนมีดกรีดลงกลางใจของพญาครุฑ เพราะมันฟ้องชัดเจนว่าข้าไปถึงรังของเจ้ามาแล้ว และข้าก็ได้เชยชมเมียของเจ้าแล้วเช่นกัน ลองจินตนาการถึงใบหน้าของพญาครุฑในตอนนั้นดูสิครับ จากผู้ล่าที่เหนือกว่า กลายเป็นผู้ถูกหยามศักดิ์ศรีจนยับเยิน มารู้ตัวว่าถูกหนอนบ่อนไส้หยามเกียรติถึงในรังนอน ส่วนท้าวพรหมทัตเอง เมื่อได้ฟังเพลงก็ตระหนักได้ทันทีว่า เพื่อนรักของตนคือโจรลักพาตัว และคนสนิทของตนก็ได้ทรยศแอบไปมีสัมพันธ์กับภรรยา ความจริงที่ถูกเปิดเผยกลางวงสกานี้ สร้างความอับอายและความโกรธแค้นให้เกิดขึ้นพร้อมกันสามฝ่าย และแน่นอนว่าคนที่ต้องรับแรงกระแทกจากความโกรธเกรี้ยวของชายทั้งหลายนี้ ก็หนีไม่พ้นหญิงสาวเพียงคนเดียวที่อยู่ห่างออกไปไกลแสนไกล เมื่อความจริงถูกเปิดเผย พญาครุฑผู้ซึ่งแบกความอับอายจนทนไม่ไหว ตัดสินใจนำตัวนางกากีกลับมาคืนท้าวพรหมทัตที่หน้าพระลานหลวง และนี่คือฉากการเผชิญหน้าที่ที่น่าสะเทือนใจที่สุดฉากหนึ่งในวรรณคดีไทย นางกากีถูกนำตัวมายืนอยู่ท่ามกลางชาย3คน 1 คือ สามีผู้เป็นเจ้าของชีวิต 2 คือ ชู้เทพเจ้า ผู้ใช้กำลังลักพาตัว และ 3 คือชู้คนสนิท ผู้ฉวยโอกาสซ้ำเติม ทั้งสามมองนางด้วยสายตาที่ต่างกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ไม่มีใครโทษตัวเองเลยแม้แต่คนเดียว พญาครุฑโทษว่านางใจง่าย คนธรรพ์เงียบเฉยราวกับไม่มีส่วนผิด ส่วนท้าวพรหมทัตมองว่านางเป็นหิงกาลกินีที่ทำให้เมืองแปดเปื้อน คำตัดสินสุดท้ายจึงตกอยู่ที่นางกากีเพียงผู้เดียว โทษทัณฑ์ที่นางได้รับไม่ใช่การประหารชีวิตให้ตายตกไปตามกัน แต่คือการลอยแพ คุณผู้ฟังครับ การลอยแพอาจจะดูเหมือนการปล่อยไปตามยถากรรม แต่ในความเป็นจริง มันคือการลงโทษที่โหดร้ายทางจิตใจอย่างที่สุด ลองนึกภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยอยู่แต่ในรั้วในวัง ถูกจับมัดลงแพไม้ไผ่ ลอยเคว้งคว้างออกไปกลางมหาสมุทรที่เวิ้งว่าง ไร้จุดหมาย ไร้คนคุ้มกัน ต้องเผชิญกับแดด ลม พายุ และความโดดเดี่ยวที่กัดกินหัวใจ ยิ่งกว่าความตาย การถูกลอยแพคือการบอกว่าสังคมไม่ต้องการเธออีกต่อไป เธอถูกตัดขาดจากโลกของมนุษย์ และต้องล่องลอยไปเพื่อรอวันตาย หรือรอให้โชคร้ายระลอกใหม่พัดเข้ามาหาเธออีกครั้ง ซึ่งนี่ยังไม่ใช่จุดจบของนางกากี แต่มันคือจุดเริ่มต้นของนรกขุมใหม่ที่เธอต้องเผชิญครับ หลังจากที่แพไม้ไผ่ถูกปล่อยลอยเท้งเต้งออกสู่ท้องทะเล นางกากีต้องเผชิญกับความโหดร้ายของธรรมชาติ ทั้งแดดที่แผดเผาและคลื่นลมที่โหมกระหน่ำ จนกระทั่งโชคชะตา หรืออาจจะเป็นคราวเคราะห์ระลอกใหม่ ได้พัดพาเรือสำเภาลำใหญ่ให้แล่นผ่านมาพบเข้า เจ้าของเรือลำนั้นคือนายสำเภาเศรษฐีผู้มั่งคั่ง เมื่อเขาเห็นหญิงสาวรูปร่างบอบบางนอนหมดสติอยู่บนแพทันทีที่ช่วยนางขึ้นมาและได้กลิ่นกายหอมรันจวนใจ นายสำเภาก็ตกหลุมรักจนถอนตัวไม่ขึ้นทันที คุณผู้ฟังครับสำหรับนางกากีแล้ว การรอดตายจากทะเลครั้งนี้ไม่ใช่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดใส แต่มันคือการหนีเสือป่าจระเข้เพราะนายสำเภาไม่ได้ช่วยนางด้วยจิตเมตตาเพียงอย่างเดียว แต่เขาต้องการครอบครองนางในฐานะภรรยาอีกคนหนึ่ง นางกากีที่กำลังอ่อนแอและไร้ที่พึ่ง ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องยอมตกเป็นของนาง เพื่อแลกกับอาหาร น้ำและชีวิตรอดบนเรือลำนั้น สถานะของนางตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับสินค้าล้ำค่าที่ถูกเก็บไว้ในห้องหับมิดชิดบนเรือ รอคอยเพียงเวลาที่จะปรนนิบัติสามีคนใหม่ที่นางไม่ได้เลือกเอง ความสุขของนายสำเภาช่างแสนสั้นครับ เพราะกลิ่นหอมของนางกากีนั้นรุนแรงเกินกว่าจะปิดบังได้ ในขณะที่เรือแล่นไปกลางทะเลลึก กลุ่มโจรวายร้ายก็ได้บุกเข้าปล้นเรือสำเภาลำนี้ หัวหน้าโจรผู้เหี้ยมโหดได้สังหารนายสำเภาตายขาที่ และยึดทรัพย์สินทั้งหมด รวมถึงนางกากีที่ซ่อนตัวด้วย ทันทีที่พวกโจรได้เห็นความงามและได้กลิ่นกายของนาง สัญชาตญาณดิบของพวกมันก็ทำงานทันที แต่จุดนี้แหละครับ ที่เรื่องราวมันบิดเบี้ยวจนน่าสยดสยอง เพราะความงามของนางกากีไม่ได้นำมาซึ่งความรัก แต่มันนำมาซึ่งการฆ่าฟัน พวกโจรลูกสมุนต่างแก่งแย่งกันเพื่อที่จะได้ครอบครองนาง จนเกิดการต่อสู้กันเองอย่างบ้าคลั่ง บนดาดฟ้าเรือที่เคยเป็นที่ขนสินค้า บัดนี้เจิงนองด้วยเลือดของชายฉกรรจ์ที่ฆ่ากันเองเพราะตัณหา สุดท้ายเหลือเพียงหัวหน้าโจรที่ยืนหยัดอยู่ แต่เขาก็ต้องพาเรือและนางกากีหนีหัวซุกหัวซุน เพราะไม่มีลูกน้องเหลือช่วยบังคับเรืออีกแล้ว นางกากีต้องนั่งมองดูซากศพของชายที่ตายเพราะแย่งชิงตัวนางด้วยความรู้สึกที่ด้านชา นี่หรือคือสิ่งที่ความงามมอบให้กับเธอ ชะตากรรมเล่นตลกกับนางกากีไม่จบสิ้น เมื่อเรือของโจรแตกพ่าย เพราะพายุ นางกากีซัดเซพเนจรไปติดอยู่ที่เมืองแห่งหนึ่ง และได้พบกับท้าวทศวงศ์กษัตริย์ไม้ผู้ครองเมืองนั้น แน่นอนครับ พล็อตเรื่องเดิมๆวนกลับมาฉายซ้ำ กษัตริย์ทศวงศ์หลงไหลในความงามและกลิ่นหอมของนางทันที พระองค์ยกย่องให้นางเป็นถึงมเหสีเอก เชิดหน้าชูตาในวังหลวงอีกครั้ง ดูเหมือนชีวิตจะจบแบบ happy ending ใช่ไหมครับ จากแพไม้ไผ่กลับคืนสู่บัลลังก์ทอง แต่เปล่าเลยครับ ข่าวลือเรื่องมเหสีองค์ใหม่ที่มีกลิ่นกายหอมประหลาด ได้แพร่สะพัดไปไกล จนเข้าหูท้าวพรหมทัตสวามีคนแรกที่เมืองพาราณสี ท้าวพรหมทัตเมื่อรู้ว่านางกากียังไม่ตาย และไปเป็นเมียคนอื่นอีก ความรู้สึกหวงแหนปะทุขึ้นมาอีกครั้ง พระองค์ส่งสารไปทวงตัวนางคืน โดยอ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของคนแรก ลองจินตนาการถึงความรู้สึกของนางกากีดูสิครับ นางถูกส่งต่อจากมือหนึ่งสู่อีกมือหนึ่ง ราวกับเป็นวัตถุสิ่งของที่ไม่มีหัวใจ ไม่ว่านางจะหนีไปไกลแค่ไหน อดีตก็ยังตามมาหลอกหลอน และตราประทับคำว่า หญิงกาลกินีก็ยังคงติดอยู่บนหน้าผากของเธอเสมอ ไม่ว่าเธอจะนั่งอยู่บนแพไม้ไผ่ หรือบัลลังก์ทองก็ตาม เดินทางมาถึงบทสรุปสุดท้ายกันแล้วนะครับคุณผู้ฟัง จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราเดินทางผ่านมาด้วยกัน ตั้งแต่ยอดปราสาท วิมานฉิมพลี กลางทะเลลึก จนถึงบัลลังก์เมืองไกล ผมเชื่อว่าหลายท่านคงมีคำตอบในใจแล้วว่า ตกลงแล้วนางกากีคือหญิงแพ้สยา หรือเป็นเพียงเหยื่อที่น่าสงสารที่สุดในวรรณคดีไทย หากเราถอดแว่นตาที่สังคมสวมให้เราออก แล้วมองเข้าไปที่ความเป็นมนุษย์จริง ๆ เราจะเห็นว่าตลอดทั้งเรื่อง นางกากีแทบจะไม่เคยเป็นผู้เลือกเลยแม้แต่ครั้งเดียว เธอถูกขังโดยสามีหลวง ถูกลักพาโดยพญาครุฑ ถูกล่อลวงโดยคนธรรพ์ และถูกฉุดคร่าโดยโจร ทุกการกระทำเกิดจากการตัดสินใจของผู้ชายที่อ้างคำว่ารัก แต่แท้จริงแล้วอาจเป็นเพียงความใคร่ที่อยากจะครอบครอง สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดไม่ใช่การที่นางมีสามีหลายคนครับ แต่คือการที่สังคมตราหน้าว่า ความผิดทั้งหมดอยู่ที่ความงามและกลิ่นกายของเธอ ราวกับว่าเพราะเธอสวยเกินไป เธอจึงสมควรโดนกระทำทั้งที่จริงแล้วจำเลยของคดีนี้ควรจะเป็นเหล่าชายหนุ่ม ผู้มีอำนาจ มีอิทธิฤทธิ์แต่กลับไร้ซึ่งความยับยั้งชั่งใจต่างหาก คำว่ากากีที่กลายเป็นคำด่าทอ จึงอาจจะเป็นตราบาปที่สังคมไทยช่วยกันสร้างขึ้น เพื่อกลบเกลื่อนความอ่อนแอทางศีลธรรมของผู้ชายในยุคนั้นหรือไม่ นี่คือสิ่งที่ผมอยากฝากไว้ให้คิดครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่านางกากีผิดจริงไหม หรือเธอเป็นเพียงตะกอนก้นแก้วที่รองรับความปรารถนาของคนอื่น ลองพิมพ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ ผมรออ่านทุกมุมมองของทุกคนอยู่ ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เจาะลึกและชวนให้คิดต่อแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนรายการ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญเอาไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้รับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ก่อนใคร ผมจะนำเรื่องเล่าที่สาบสูญมาเสิร์ฟให้คุณผู้ฟังถึงที่เป็นประจำทุกวัน เวลา1 ทุ่มตรง ห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไป สวัสดีครับ